ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำบุญในครั้งนี้ ด้วยบุญนี้ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีสมบัติ จักรพรรดิ ที่ตักเท่าไหร่ก็ไม่พร่อง มีสมบัติเต็มฟ้า โภคะเต็มแผ่นดินไม่รู้จักความอดอยาก ยากจน เมื่อได้ไปเกิดณสุคติสถานใด ให้มีแต่ความสมบูรณ์ พร้อมด้วยดีแล้วทุกประการ ไม่ไปเกิดในที่กันดาร แห้งแล้ง มีความสดชื่นแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นผู้มีร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์ครบถ้วนสามสิบสองประการ ได้ลักษณะมหาบุรุษ ไปจนทุกภพทุกชาติ ด้วยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้า ได้เป็นผู้ตั้งใจทำทานด้วยดีแล้วในบวรพระพุทธศาสนา ทำทานไว้ได้ดีแล้ว ทั้งสามการคือ ก่อนทำขณะทำหลังทำเมื่อผลบุญบังเกิดขึ้น ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ได้รับโภคะอันบริบูรณ์อย่างดียิ่ง ทั้งสามการ คือในวัยต้นวัยกลาง และวัยปลาย เป็นผู้มีสมบัติอจินไตย มีสมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ และในทุกๆชาติเรื่อยไป ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีดวงบุญพิเศษ ดึงดูดโภคทรัพย์สมบัติทั้งหลาย มาใช้สร้างบารมีไม่รู้หมดสิ้น ให้ประสบโชคดีมีสิริมงคล สัมฤทธิ์ผลในสิ่งที่พึงปรารถนา มีสมบัติใหญ่ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย เป็นผู้นำในการสร้างบุญสร้างบารมี มีจิตประกอบด้วยเมตความเมตตา นำพาสรรพสัตว์ให้หลุดพ้น ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้สร้างบารมี ติดตามพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระเทพยานมหามุนี และหมู่คณะ ไปไปจนตลอดรอดฝั่งทุกภพชาติ ตราบเกาะวันเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรม ด้วยอานุภาพ ด้วยอานุภาพบุญบารมี และบารมีธรรม หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร จงดลบันดาลให้ความปรารถนาทั้งปวงของข้าพเจ้า กีสราภรณ์โบขุนทด และหมู่คณะสรรพสัตว์น้อยใหญ่ แม้กระทั่งมดตัวเดียวยุงตัวเดียวตราบจนกระทั่งถึงพระนิพพานที่สุดแห่งธรรม ที่อธิษฐานจิตไว้ได้ดีประกอบด้วยสิ่งที่ชอบจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงทุกประการเทอญ นิพพานะปัจจโยโหตุ